Yeah ปะปะดะดะดม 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 โว้โว้ no หนึ่ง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  คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักราย แค่คนคนหนึ่ง ที่มีผลทางใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ เธอคือคนเดียว ที่ไม่ต้องเลิศเลอ แต่อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ จบแล้วที่เสาะหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย ของแรกของเช้าวันถัดไปฉันก็อยากจะเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นได้ไหมโว้ อยากจะทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน โอ้โอ้ อยากจะใช้มันไปกับเธอ มันช่างคุ้มคุ้มกับการรอคอย เหนื่อยไม่น้อยที่คอยเฝ้าเจอตั้งนาน แต่ในนาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากัน นาทีนั้นรู้เลยว่ามันคุ้มค่าที่รอ จบแล้วที่เสาะหา หา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากจะเห็นหน้าเธอ เช้าก็มีแต่เธอเที่ยงสายบ่ายเย็นค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นโว้โอ อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน โว้ อยากจะใช้มันไปกับเธอ อยากจะใช้มันไปกับเธอ